ละครสั้นเรื่องเด็กหญิงพอใจไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยสายแล้วสายแล้วทำยังไงดี มาโรงเรียนวันแรกก็สายเลยเหรอเนี่ย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วทำยังไงดีเนี่ย ห้องเรียนอยู่ไหนยังหาไม่เจอเลย อืมอืม ฮะทำไมมีแค่นี้ล่ะ ไปถามเพื่อนดีกว่า นี่ทำไมมีคนแค่นี้ล่ะ เราเป็นเด็กใหม่นะ แล้วครูล่ะหายไปไหน เด็กใหม่เหรอ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อพอใจ อ๋อยินดีที่ได้รู้จักนะ เออ เพื่อนเขาออกไปหาอะไรกินแล้วนะ อืม แล้วจะเล่นกับใครดีล่ะเนี่ย อ้าว เจอกลุ่มเพื่อนสามคน นี่พวกเธอ เออมีอะไรเหรอ เออ เราขอเป็นเพื่อนพวกเธอด้วยได้ไหมอะทั้งสามคนเลย ทำไมเหรอ ก็คือเราเป็นเด็กใหม่แล้วเราไม่มีเพื่อนน่ะ เราชื่อพอใจนะ มาใหม่ ฮะ มาใหม่งั้นเหรอ ใช่ใช่เราเป็นเด็กใหม่ เออ ก็ได้นะ มาเล่นกับเราก็ได้ กลุ่มเราน่ะ นี่ เออไม่มีอะไร โอเค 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 งั้นเราก็เป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละ โอเค งั้นพวกฉันสามคนขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ ได้เลยจ้า นี่พวกแกว่าอะไรไหม ไม่อยากเล่นกับพอใจเลยอะ เป็นเด็กใหม่ยังแต่งตัวแปลกเพื่อนอีก ชุดเครื่องแบบโรงเรียนเราไม่เห็นมีแบบนี้นะ ทำไมใส่ของโรงเรียนเก่ามาแบบนี้เนี่ย จริง เราคือเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย จริงๆเลย เราก็เล่นอยู่ด้วยกันแบบนี้มาสามคน ตั้งแต่อยู่มัธยมต้นเลย จนตอนเนี้ยอยู่มัธยมปลายแล้ว จริง แล้วก็เล่นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้ จริงๆ ใครก็ไม่รู้อะ แต่จริงๆแล้วอะฉันไม่อยากเล่นกับพอใจหรอกนะ ใครก็ไม่รู้ อืม ฉันก็ไม่อยากเล่นเหมือนกัน นี่พวกเธอไม่สงสารเพื่อนเลยเหรอ จะไปสงสารอะไรฮะ ก็ใครก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเธอจะอยากเล่นด้วยไหม เป็นเพื่อนเก่าฉันตอนอนุบาลหนึ่งน่ะ ตั้งอนุบาลหนึ่ง นี่เราก็มีเพื่อนใหม่กันแล้วนะ หยุดสักทีเถอะ อ่ะก็ได้ก็ได้ งั้นเราอะหาวิธีแกล้งพอใจกันป่ะ แล้วแบบอยู่ดีๆก็ยังกล้ามาขอเป็นเพื่อนกับพวกเรายังไม่รู้จักกันอะไรเลย อืมมันจะดีเหรอถ้าเราโดน โดนจับได้ล่ะจะทำยังไงโอจะไปกลัวโดนจับได้อะไรล่ะ เรื่องแค่นี้เอง จะมาโดนจับได้อะไร อืมเราว่ามันไม่ดีหรอกนะ นี่จะไปกลัวอะไรล่ะ ถ้าพวกเธอถ้าเธอกลัวแบบนี้ออกจากแก๊งเราไปเลยนะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ ก็เคยทำเรื่องแบบนี้ด้วยกัน อืม ก็ได้ก็ได้ แต่เรากลัวโดนจับได้อะ ไปเดินไปหาพอใจกัน นี่พอใจ อะไรหรอ นี่เธอรู้กฎของโรงเรียนไหม น่ากลัวมากเลยนะ ที่เธอทำแบบนี้ ไม่มีครูอยู่ด้วยซ้ำ อืม ผิดกฎยังไงหรอ ก็คือการแต่งตัวเขาไม่ให้ใส่ชุดโรงเรียนเก่า อ่ะ ฉันไปถามคนขายชุดแบบโรงเรียนเธอแล้วว่า เขาบอกว่าหมดเลย แต่มาอีกก็ปีหน้า ปีหน้า ปีหน้าเราก็อยู่ม หก กันแล้วนะ อืม ก็จริงนะสิ แต่ว่าฉันหาร้านไหนตัดก็ไม่มีเลย มันก็จะเป็นของปลอมอีก แล้วอีกอย่างแบบนี้ก็หาซื้อยากมากเลยนะ โอ้ ยังไงเธอก็ต้องไปหาให้ได้ ถ้าเกิดครูมาเห็นเข้า ครูจะไล่เธอออกจากโรงเรียนเลยนะ อะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ขนาดนั้นเลย น้องฉันเคยโดนมาแล้ว อืม แล้วฉันจะไปหาจากไหนได้บ้างอะ ให้พวกเราทำให้ไหม โอเค ขอบคุณมากเลยนะพวกเธอ ฮ่าฮ่าฮ่า พอใจโดนฉันแล้ว ฮ่าฮ่า นี่พวกเธอฉันกลับก่อนนะ เออ ได้สิ ไม่เราทำรายงานหรอ เออ มันก็เป็นกลุ่มของพวกเธอนะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ โอเคจ้า บ๊ายบาย ดีใจจังเลย มาโรงเรียนวันแรกก็มีเพื่อนแล้ว อีกอย่างเพื่อนยังดีอีกด้วย หืม แบบนี้สินะ โรงเรียนที่เคยย้ายมาแต่ก่อนนะ เราไม่เห็นมีเพื่อนเลย จนได้ย้ายมาหลายโรงเรียน โรงเรียนนี้แหละจะอยู่จนจบไปเลย ไปกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวแม่บ่น เพื่อนจะตัดชุดให้ด้วย ใจดีมากเลย มากินซูชิร้านคุณลุงดีกว่า ลุงของเราเอง คุณลุงคะสั่งเซตหนึ่งค่ะ หืม ได้สิจ๊ะ คุณลุงคะ หนูขอถามหน่อยค่ะ ร้านคุณลุงก็ออกจะตกแต่งสวย แล้วคุณลุงก็ยังพูดเพราะอีกนะคะ อาหารก็สะอาด ทำไมไม่มีลูกค้ามาทานเลยอะ จริงๆหนู ตั้งแต่เดือนนี้เนี่ย ก็ยังไม่มีใครมาทานร้านลุงเลยนะ ตอนที่ร้านลุงเปิดใหม่ๆช่วงเดือนกุมภานะ คนแห่กันมา หลังจากนั้นก็ไม่มาอีกเลยอะ แล้วยังมาบอกว่าของลุงไม่อร่อยอีก เฮ้ย ลุงจะบ้าตาย หืม ลุงอย่าไปสนใจเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะลุง หนูไม่ได้กินนานแล้ว มากินอีกที อร่อยมากเลยค่ะคุณลุง จ้า เพิ่งเดินกลับบ้านได้แป๊บเดียวเอง ทำไมรู้สึกปวดหัวแบบนี้นะ นี่เราไปทำอะไรมาเนี่ย โอ้ย โห ปวดท้องด้วย ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เหมือนหน้ามืดเลย รีบกลับบ้านดีกว่า วิ่งเลย วิ่งเลย ปวดท้องมาก โอ๊ย อะไรเนี่ย อ้วก อ้วก โอ๊ย อะไรเนี่ย เรากินอะไรเข้าไปเนี่ย อ้วกออกมาเลย โอ๊ย อะไรเนี่ย เรากินอะไรไปเนี่ย วันนี้รีบนอนดีกว่าสงสัยจะป่วย โอ๊ย เป็นโรคอะไรเนี่ย นี่เช้าวันถัดมาละ อืม เห็นพอใจบ้างไหมอ่ะ บอกว่าจะมาเช้านี่ ทำไมยังไม่มาอีก จริงๆ บอกว่าจะมาเช้าแต่ตอนนี้ยังไม่มาอีกนะ เรายังมีชุดที่ยังต้องให้อีก <laughs> เออตอนไหนจะมา จริงจริงจริง นี่ ทำไมวันนี้มาสายจังเลยเนี่ย อ๋อ เมื่อวานน่ะ ฉันจะบอกเลยนะ ฉันน่ะไปกินซูชิร้านหนึ่งมา แล้วก็ท้องเสียแล้วก็อ้วกด้วยแหละ โห ซูชิร้านอะไรอ่ะไม่น่าไปกินเลย จริงจริงจริง อ๋อ ฉันว่าจะไปบ้านเธอแล้ว ฉันมีชุดที่จะรอให้แล้ว ฉันให้ไปแล้ว สวยไหม อืม สวยดีนะ อันนี้อ่ะ อืม ใช่ใช่ สวยดี สวยดี เนี่ยเธอสวยมากเลย ดีใจมากเลย เห็นว่าให้ใครเอาไปให้อยู่หน้าบ้านฉัน ตอนนั้นฉันก็เลยใส่มาเรียนพอดีเลยล่ะ อ๋อ พวกฉันตัดสินใจจะเอาไปให้เองอะ เพราะว่ายังไม่เห็นมาโรงเรียนเลย ก็น่าจะได้ใส่พอดี อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะ ฮิฮิฮิ ไม่รู้หรอว่าอันนี้คือชุดสุสานเก่า นักเรียนที่เสียชีวิตที่จบไปแล้ว พวกเราไปเอามาเมื่อคืน ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่รู้หรอ เดี๋ยว เดี๋ยวก็โดนหรอก ฮ่าฮ่า อ้าว เดี๋ยว เราไม่ได้เรียนหรอ อ๋อ มี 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 มีเรียนอยู่ ปะไปเรียนกัน อืม สงสารพอใจจังเลยอ่ะ ก็มาโดนอะไรแบบนี้อีกนะเนี่ย แล้ว อืม เราจะโดนอะไรไหมอ่ะ อืม กลัวจังเลยเนี่ย ชวนเพื่อนมาสวนสนุกตอนหนึ่งทุ่ม ก็ไม่มีใครอยากมาเลย สงสัยจะไม่ว่างกัน ไม่เป็นไร เรามาคนเดียว ทักหาเพื่อนดีกว่า อืม นี่ไม่ได้มาหรอ นี่เรา อืม ไม่ว่างอ่ะ ไม่ว่างหรอ ฉันมีอะไรจะบอก อะไรหรอ ชุดที่แกใส่เป็นชุดคนที่อยู่โรงเรียนนี้ที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ฉันไปเอามาจากสุสานร้าง ฮะ นี่ อะไรเนี่ย มันคือเรื่องจริงใช่ไหม หรือว่าเธอล้อเล่นกับฉัน มันก็คือเรื่องจริงสิ ไม่เชื่อดูภาพนี้ ฮะ ได้ยังไงกัน ทำไมเธอทำแบบนี้กับเรา ต่อไปนี้เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้นะ นี่ ทำยังไงดีล่ะ ใส่มาวันเดียวเต็มด้วย ทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ย ทำยังไงดี นี่เพื่อนทำไมทำแบบนี้กับเราเนี่ย <laughs> เราต้องลองเช็คดูดีๆ เผื่อมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ ฮะ ออกข่าวจริงด้วยว่ามีคนไป ชุดที่เราใส่ไม่นะ นี่ทำไมเพื่อนทำแบบนี้กับเราเนี่ย <laughs> ทำยังไงดีเนี่ยทำไมเพื่อนทำแบบนี้กับเรานะ โอ๊ย